ภาพในหัวของคุณคือบทสนทนาเงียบๆที่คุณกำลังสื่อสารกับจักรวาล แล้ววันนี้คุณกำลังจินตนาการอะไรอยู่คะ จักรวาลรับรู้หมดแล้วนะคะ อย่าดูถูกสิ่งที่คุณคิดอยู่ในหัวเงียบๆ เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักเริ่มจากภาพเล็กๆในใจของคนธรรมดาอย่างเรานี่แหละค่ะ และถ้าคุณใช้เครื่องมือนี้เป็น คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Visualization หรือที่เราเรียกว่าการจินตนาการให้ภาพชัดๆในหัว นี่คือเทคนิคที่นักกีฬาโอลิมปิกระดับโลก นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงนักบำบัดจิตใช้กันมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ แต่ความลับที่คนส่วนใหญ่พลาดคือ ไม่ได้แค่คิดเฉยๆ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ Visualization มีองค์ประกอบที่สำคัญทั้งหมด สาม องค์ประกอบ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ประกอบแรกกันเลยนะคะ องค์ประกอบสำคัญที่หนึ่ง ก็คือความรู้สึก อย่าแค่เห็นภาพ แต่ต้องรู้สึกว่าคุณอยู่ในภาพนั้นจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจินตนาการว่าเงินไหลเข้าบัญชี อย่าแค่เห็นตัวเลขนะคะ แต่ต้องรู้สึกเหมือนคุณเพิ่งถอนเงินออกมาได้จริงๆ รู้สึกโล่งใจ ยิ้มเล็กๆ ใจเต้นน้อยๆ แบบคนที่กำลังได้รับข่าวดีแบบนั้นเลยค่ะ คนที่ใช้หลักการนี้ work นะคะ ก็คือคุณจิมแคร์รี นักแสดงชื่อดัง จำเรื่องนี้ได้ไหมคะ เขาเคยเขียนเช็คมูลค่า สิบ ล้านเหรียญให้กับตัวเอง แล้วทุกๆวันเขาก็จะนั่งอยู่บนรถที่เนินเขา มองพระอาทิตย์ตก แล้วรู้สึกว่าตัวเองได้รับเงินนั้นแล้วจริงๆ มหัศจรรย์มากเลยใช่ไหมคะ องค์ประกอบสำคัญที่สองก็คือรายละเอียดค่ะ ยิ่งคุณเห็นภาพชัด พลังงานก็จะยิ่งส่งได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น จักรวาลจะรับรู้ได้อย่างชัดเจน อย่างเช่น ถ้าคุณอยากได้บ้านใหม่ บ้านของคุณอยู่ที่ไหน อยู่ที่เขตอะไร อยู่จังหวัดไหน บ้านเป็นไม้ เป็นปูน ผ้าม่านสีอะไร มีแสงแดดส่องยามเช้าไหม มีกี่ห้อง ลองนึกภาพตัวเองเดินอยู่ในบ้าน เปิดประตู ต้มน้ำชา ชงกาแฟ ทำอาหาร ยิ่งคุณใส่รายละเอียดแบบนี้ จักรวาลก็จะยิ่งรับรู้ เจตนาของคุณได้อย่างชัดเจนกว่าคำว่าขอรวย จำเรื่องของนักกีฬาระดับโลกคุณมิเชลได้ไหมคะ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า เขานึกภาพตัวเองแข่งขันตั้งแต่เริ่มแตะขอบสระ โดยใส่รายละเอียดทุกจังหวะ ตั้งแต่เสียงฝีเท้า ไปจนถึงเสียงเชียร์ บนอัฒจันทร์ แล้วเขาก็ใช้มันทุกครั้งก่อนที่เขาจะคว้าเหรียญทองได้จริงๆ และองค์ประกอบที่สำคัญข้อสุดท้ายนะคะ คือการทำซ้ำด้วยความตั้งใจ อย่าลืมนะคะว่าการจินตนาการหนึ่งครั้งก็เหมือนคุณส่งจดหมายหาจักรวาลไปหนึ่งครั้ง ถ้าคุณทำซ้ำๆทุกวัน โดยเฉพาะตอนตื่นนอนและตอนก่อนนอน ซึ่งเป็นช่วงที่คลื่นสมองเปิดรับได้ดี พลังงานจะฝังแน่นลงไปในจิตใต้สำนึก แล้วกลายเป็นพลังดึงดูดที่ชัดเจน เหมือนเรื่องของคุณโอปราห์วินฟรี เธอเคยบอกว่าไม่เคยขาดช่วงเวลาที่จะขอบคุณสิ่งที่เธอยังไม่ได้รับ เหมือนมันเป็นของเธอแล้ว แล้วเธอก็ทำซ้ำๆแบบนี้ เพราะมันเป็นการยืนยันกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมแล้วนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสร้างภาพในใจไปพร้อมๆกัน แต่ถ้าคุณยังไม่เคยทำมาก่อนไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่ตอนนี้คุณเปิดใจ ครั้งแรกนี้คุณอาจจะลองฟังแล้วทำความเข้าใจก่อนก็ได้ค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก สำหรับครั้งหน้าถ้าคุณอยากทำ เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้ คุณสามารถกดเข้ามาที่วิดีโอ แล้วก็ดูตามเวลาที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เริ่มจากหลับตาเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ ประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ค่อยๆปล่อยลมหายใจออก ให้ยาวกว่าลมหายใจเข้านิดนึงนะคะ เพื่อให้คลื่นสมองของเราช้าลง ใจของเรานิ่งขึ้น และเชื่อมต่อกับพลังงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าจิตใจของเราสงบแล้ว สมองของเรานิ่งแล้ว เราอยู่กับปัจจุบันตอนนี้แล้ว ต่อไปให้เราเริ่มนึกถึงภาพ ชีวิตในฝัน ชีวิตที่คุณต้องการ ให้ขึ้นมาชัดๆเลยนะคะ ขอแค่เรื่องเดียวนะคะ เรื่องเดียวก่อน อย่างเช่น ถ้าวันนี้คุณอยากจะโฟกัสเรื่องเงิน ขอให้คุณคิดเรื่องเงิน คุณจะโฟกัสเรื่องความรัก ขอให้คุณคิดเรื่องของความรัก เรื่องสุขภาพ เพราะการโฟกัสแค่หนึ่งเรื่อง จะทำให้พลังงานของเรามีพลังและมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณเห็นภาพนั้นแล้ว คุณลองเติมความรู้สึกเข้าไป ใส่ความรู้สึกเข้าไปด้วยนะคะ สมมุติว่า คุณโฟกัสเรื่องของเงิน คุณเห็นภาพเงินไหลเข้าบัญชี ให้คุณลองยิ้มเบาๆ แล้วรู้สึกเลยว่า โล่งใจ รู้สึกมีความสุข เหมือนมันได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ เมื่อความรู้สึกของคุณได้ ความรู้สึกของคุณนิ่งแล้ว สุดท้ายให้คุณพูดคำยืนยันในใจว่า ขอบคุณ ฉันได้รับมันแล้ว พูดออกมาจากความเชื่อจริงๆของคุณนะคะ อย่าพูดแบบเล่นๆ ให้คุณพูดเหมือนคุณกำลังยืนยันความจริงกับจักรวาล เพราะสิ่งที่คุณเชื่อ คือสิ่งที่จักรวาลตอบกลับมาค่ะ ทั้งหมดนี้ที่เราทำใช้เวลาไม่นานเลยใช่ไหมคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีต่อวัน แต่อยากให้คุณทำทุกเช้าหรือก่อนนอนก็ได้นะคะ แล้วชีวิตของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ เรามีเทคนิคเสริมให้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากปรับความรู้สึกให้เรามี feeling ความรู้สึกที่ชัดเจนมากกว่าเดิม ให้เราเปิดเพลงคลื่นความถี่สูงขณะที่เราจินตนาการ ตอนที่เรากำลังเปิดพลังจิตหลังตื่นนอนหรือก่อนนอน แล้วอาจจะมีภาพประกอบก็ได้นะคะ เราอาจจะปริ้นภาพรูปบ้าน รูปรถ หรือรูปสุขภาพดี รูปอาหารดีๆ อะไรก็ได้นะคะ ที่เราอะกำลังโฟกัสเรื่องนั้นอยู่ แล้วจำไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่คุณเห็นข้างใน จะเป็นตัวกำหนดสิ่งที่คุณได้รับข้างนอก และถ้าคุณเคยจินตนาการแล้ว รู้สึกว่ามันไม่เห็นผล เพราะอาจจะขาดองค์ประกอบบางอย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ในคลิป ลองนำเทคนิค Visualization พลังงานสูงนี้ไปใช้นะคะ แล้วกลับมาคอมเมนต์แชร์ผลลัพธ์กันด้วยนะคะ เพราะจักรวาลไม่ได้ฟังแค่คำพูดของคุณ แต่มันตอบสนองภาพที่คุณเชื่อว่าคือเรื่องจริง ถ้าเนื้อหานี้ดีฝากกดไลค์ให้จักรวาลรับรู้ด้วยนะคะ แล้วคุณสามารถแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับเพื่อนที่คุณรักได้ด้วย แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปถัดไป แล้วเราจะได้เข้าสู่เทคนิคลึกๆ เพื่อมาเปลี่ยนพลังงานให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ